ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็เช้าๆอากาศดีของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ เอาเจ้าหูทองนะครับ มาปล่อยคุมฝูงที่ไร่นะครับ ตัวนี้ พอดีมาถึงนะครับ ไก่ไปเล่นอยู่นะครับ ไม่มีเลย มีแต่แม่ไก่ครับสองตัวที่กำลัง กกไข่อยู่นะครับสองตัวนี้ ก็เลยปล่อยไว้ที่สวนครับ เจ้าหูทองก็โตจากสวนนี้นะครับ อยู่เป็นครับตัวนี้ น่าจะอยู่เป็นครับ เพราะ มันโตจากสวนตรงนี้เลย ปีนี้ก็ลิ้นจี่ครับ ออกดอกดีนะครับปีนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจลิ้นจี่ก็ ทักมาได้นะครับ สุกแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ มีบริการส่งนะครับ ลิ้นจี่ มีเยอะครับผม นี่ครับดอก ดอกเยอะเลยครับปีนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวมาอัปเดตไก่ให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ไก่ไปเล่นหมดครับ ไม่มี มาให้ดูเลย เดี๋ยวว่างผมมาถ่ายให้ดูใหม่